ไหนคนไหนเค้กใส่นาฬิกาสีดำ อยากรู้สี่คนนี้ติดตามพี่เพราะอะไร คนนี้ติดตาม
พี่น่ารักครับ สวยครับ น่ารักครับเพราะพี่นมเด็กครับเพราะพี่นมเด็กครับ
น่ารัก สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะ วันนี้ทุกคนคะนี่ตอนนี้มินตันอยู่ที่ทะเลหัวหินค่ะ ตอนนี้บรรยากาศทะเลสวยมากโอ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ยกำลังชมบรรยากาศทะเลสวยๆเลย ใครมาทิ้งขยะริมทะเลมักง่ายมากเลยเนี่ย อย่าทิ้งขยะริมทะเลนะคะทุกคน ถ้ามาเที่ยวทะเลเนี่ยก็ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมด้วยนะ ไม่งั้นเวลาเราเล่นน้ำทะเลอยู่ถุงพลาสติกเงี้ยปลิวมาปิ้วอย่างเงี้ย โอ้โห หมดเลย วันนี้นะคะ มินตันจะไปเยี่ยม FC ค่ะไปเดี๋ยวมินตันไปเซอร์ไพรส์แฟนคลับดีกว่าค่ะ พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ let's go
คอนเทนต์วันนี้มินตันจะมาเยี่ยมเซอร์ไพรส์แฟนคลับค่ะ มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ในเพจมินตันนะคะว่าอยากให้พี่มินตันมาที่โรงเรียนหนูจังเลยค่ะ คือมินตันก็ไม่รู้นะคะว่าน้องพูดเล่นพูดจริงแต่ว่ามินตันมาจริง ๆ ค่ะ มินตันขับรถมา 200 กว่ากิโลเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์น้องเขาค่ะ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะทุกคนมินตันแอบเตรียมกับเพื่อนน้องเขาด้วยค่ะ กันทักผิดคนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มินตันจะเซอร์ไพรส์น้องเขาสำเร็จไหม
เฮ้ยทุกคนมาถึงแล้วเขาเรียนอยู่ตรงนี้ค่ะ เราต้องไปแบบ assassin นะคะ ไหนคนไหนเค้กใส่นาฬิกาสีดำ
ใครอ่ะ คนที่น่ารักน่ารักใครเอ่ย ผมสั้นๆแฮลเหรอ
ทายซิใครเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห อันนี้น้องเค้กปะใช่ค่ะ พี่มาหาตามที่เราคอมเมนต์แล้วเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยไหนยืนดิยืนดิเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ปะ น้องเขินพูดไม่ออกเลยค่ะ วันนี้พี่มินตันจะมาเที่ยวโรงเรียนน้องเค้ก เดี๋ยวพักกลางวันเจอกันนะ โอเคปะ เดี๋ยวมินตันให้น้องเรียนก่อนนะคะ ไปละ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันนะ มินตันจะเนียนกินข้าวกลางวันกับน้องๆนะคะ นี่คือถาดอาหารของเราค่ะ
เอาเยอะเอามากคะ
เราเอากำลังพอดีค่ะ
เสียใจนะคะ เด็กๆค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งทานข้าวกับเพื่อนๆก่อนนะคะ นี่เราได้ขนมมา2ถ้วยด้วย เด็กหลังห้อง ไอ้แป้งวันนี้แป้งกินอะไรอ่ะ แป้งกินอะไรอ่ะ แป้งกินอะไรอ่ะวันเนี้ย อ้าม สวีท FC นะคะน้องเขาน่ารักมากเลย น้องเสียอาการอ่ะทานให้อร่อยนะคะ เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน มินตันว่าจากที่น้องจะกินข้าวอร่อยกินแบบอิ่มๆอะไรเงี้ยมินตันว่าน้องเขาน่าจะไม่อิ่มแล้ววันนี้ ทานให้เยอะๆนะคะในท่าน โอเคก่อนไหม มีใครอยากให้ป้อนอีกไหมคะ
น้องตังจ้า ตังน้องตังครับน้องตังน้องตังนู่นน้องตังนู่น
เฮ้ยชี้เพื่อนทำไมอ่ะ ชี้เพื่อนทำไมอ่ะ
แต่เพื่อน
อยากให้ป้อนนะ น้องคนนี้หน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะเคยดูคลิปพี่หรือว่าฟังเพลงนี้บ้างปะฟังเหมียวเหงาเหมียวเหงาเฮ้ยถ้าอย่างนั้นต้องร้องเป็น น้องเขินนะคะน้องเดี๋ยวป้อนข้าวน้องดีกว่า หนูไม่ดื้อพี่น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้อยู่มอะไร
ม.1ค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนกัน ถ้าเต้นเพลงเหมียวเหงาได้พี่ให้100คนละร้อยคนละร้อยเฮ้ย น้องหน้าแดงแล้ว
จะมีบ่นอผู้ใดมาสนใจคนขี้เหงา อยากเป็นเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาสิคอยเอาใจจะอ้อนอ้ายบ่ให้อ้ายไปไสเลี้ยงง่ายง่ายแค่ให้ความ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะ
เมียวเมียวเมียวเหงาน้องสินอนนุนตักให้อ้ายกอดแล้วน้องก็บอกฮักคงสิเป็นตาฮัก น้ออ้ายจ้า อยากสิมีคือเขา คนโทรมาเว้าจ้าจ้า สิมีอยู่บ่หน้าตาคือน้องคนนี้ ใจมันเหงาใจน้องมันเหงาบ่มีผู้ บ่าวนำเขาจักเทื่อให้สัญญาสิบ่ให้โต
อยากรู้สี่คนนี้ติดตามพี่เพราะอะไร คนนี้ติดตาม
พี่น่ารักครับ สวยครับ น่ารักครับเพราะพี่นมเล็กครับเพราะพี่นมเล็กครับเพราะพี่นมเล็กครับ
น่ารัก โอ้ทุกคนในที่สุด แถวจะหมดแล้วค่ะเหลืออีกไม่กี่คนแล้ว ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงแก๊งนี้คุ้นๆอ่ะอันนี้คือมารอบ2ป่ะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวถ้าเสร็จตรงนี้แล้วพาพี่เที่ยวโรงเรียนด้วยนะ
ค่ะ
โอเคปะ โอเคเสร็จแล้วไม่รู้ว่ามาต่อแถวกันกี่ร้อยคนนะคะมินตันยืนไปประมาณ2 ชั่วโมง <laughs> แต่มินตันตั้งใจมาทักทายแฟนคลับอยู่แล้วนะคะคือแบบ ดีใจมากเลยเดี๋ยวให้ FC ที่มินตันตั้งใจมาหาน้องเนี่ยพาเที่ยวโรงเรียนนะโอเคปะ เอ้ยผอ.ดุปะผอ.ดุปะ ดุไหมเดี๋ยวพาพี่ไปไหว้ผอ.ดูสายตาน้องแบบล็อกแรกล็อกแรกมากเลยไม่ดุใช่ไหม
ไม่ดุไม่ดุค่ะ
งั้นพาพี่ไปไหว้ผอ
ค่ะนี่ผอโรงเรียนค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะไปไหนมาจ้าวันนี้มินตันไปไหนมา
มาหา FC ที่โรงเรียนนี้ค่ะ
อ๋อจ้ะ
มี FC หนูเยอะมากเลยก็เลยลองมาเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้การต้อนรับดีมากเลยแบบตื้นตันขอบคุณมากๆเลยนะคะผอ.
อืมจ้ะ จ้า ยินดีจ้ะเพราะว่าที่นี่ก็แฟนคลับทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะจ๊ะ
ผอ.คะคือที่โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อไฟนี่มีอะไรแบบสนุกๆหรือว่าจุดเด่นของโรงเรียนไหมคะ
อ๋อมีเยอะเลยจ้ะที่นี่เราเป็นโรงเรียนปลอดขยะเราได้ถ้วยพระราชทานนะคะชนะเลิศลำดับที่1ของประเทศเพราะฉะนั้นมาไม่ผิดที่แล้วจ้ะที่มาเจอกิจกรรมสนุกๆที่นี่เดี๋ยวให้
มีเยอะเลยคะ เอ้ยหนูได้
FC พาไปไปกัน จ้ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะผอ.
จ้ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ก็ไม่ได้ดุนี่พวกหนูสายตาลอกแลกกันทำไมอ่ะ ดูไหมกิจกรรมไหนที่บอกว่ากิจกรรมสนุกสนุก
กิจกรรมสปาเท้า
สปาเท้าสปาเท้ายังไงอ่ะให้นักเรียนมานวดเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูค่ะ
แล้ว
เจ๋งมากๆเลยค่ะ
เจ๋งมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอมากเลยค่ะเดี๋ยวรอดูว่าเจ๋งขนาดไหนคือน้องเขาขิงไว้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะพี่มินตันอันนี้จะเป็นแผนที่นะคะ ก่อนที่หนูจะพาพี่ไปทำกิจกรรม
ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายเขาขึ้นชื่อเรื่องการกำจัดขยะมากเลยค่ะทุกคน ที่นี่เขาก็จะให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยมีฐานให้นักเรียนร่วมสนุกทั้งหมด 13 ฐานเลยค่ะ แต่มินตันคงดูทั้ง 13 ฐานไม่ทันนะคะ เดี๋ยวมินตันจะเลือกฐานที่น่าสนใจน่าสนุกอะไรอย่างนี้มา survey ให้ชาวดิ๊งด่องได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะน่าสนใจแค่ไหน ฐานแรกที่มินตันไปดูนะคะ นั่นก็คือ ฐานไม่ทิ้งกัน ทำไมถึงต้องไม่ทิ้งกันน่ะ อยากรู้จังเลย ทุกคนอยากรู้ไหมคะ
อ๋อทุกคนมินตันเข้าใจแล้วจากที่มินตันถามน้องแพรวมานะคะขวดเนี้ยเป็นขยะที่ไร้ประโยชน์ไปแล้วนะคะแต่ว่าน้องๆเขาก็บอกว่าเนี่ยมันยังไม่ไร้ประโยชน์เพื่อที่จะมาทำตรงนี้ทุกคนนี่เดี๋ยวมินตันให้ดูนี่นะตูดขวดแบบนี้เห็นปะถ้าเราตัดมันก็จะได้รูปทรงแบบนี้ส่วนตรงหัวขวดนี่ถ้าตัดก็จะได้รูปทรงแบบ นี้นะคะ ก็คือมันสามารถเอามาทำที่นวดฝ่าเท้าได้นะคะ ก็ดีนะคะเหมือนเป็นการที่ให้เด็กๆเอาขยะมา reuse นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูฐานอื่นๆกันไป
ฐานต่อไปที่มินตันเลือกนะคะ นั่นก็คือฐานเศรษฐีหน้าใหม่ค่ะ ใครอยากรวยนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ฐานนี้บอกเลยว่าแค่ชื่อฐานก็ทำให้มินตันอยากแวะมาและ
ค่ะเศรษฐีหน้าใหม่นะคะ คือการที่น้องๆคัดแยกขยะมาจากบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็นำมาขายทุกๆวันจันทร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนค่ะ ที่โรงเรียนค่ะ
อย่างนี้พี่เป็นเศรษฐีแน่เลย
ทำไมอะคะ
รถพี่ขยะเต็มเลย <laughs> ก็คือสอนให้น้องๆในโรงเรียนเนี่ยเอาขยะมาหารายได้อะไรอย่างนี้
ฐานต่อไปนะคะ นั่นก็คือฐานร่วมใจสานฝันค่ะ เป็นฐานที่ชื่อเพราะความหมายดีมากเลยนะคะ มินตันอยากรู้ว่าเขามาทำอะไรในฐานนี้กันนะ
เราจะเอาอลูมิเนียมค่ะ ไปทำขาเทียมให้คนพิการ
แล้วพวกอื่นอ่ะ
ถ้าเป็นกล่องนมก็เอาไปทำหลังคาเขียวให้กับผู้ยากไร้ค่ะ
ก็คือทุกอย่างสามารถเอาไปบริจาคได้เลยค่ะ เฮ้ยแล้วนี่อะไร
ทุกคนคะ มินตันได้เจอของเล่นถูกใจมินตันแล้วค่ะ นั่นก็คือน้องขยัน น้องขยันเนี่ยเป็นรถที่ทุกคนช่วยกันประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสนุกกับการเก็บขยะนั่นเองค่ะ แถมยังมีฐานที่ให้น้องๆเอาขยะหรือของเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นด้วยนะคะ ดูสิมีของเล่นของใช้เต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิ ทำไมตอนเด็กๆหนูไม่มีอะไรแบบนี้บ้างเนี่ย
อยากเล่นฟรี เฮ้ยแล้วมันไม่หลุดเหรอ
ไม่ค่ะ อันนี้เหมือนแบบเราสานกันแบบหลายชั้นประมาณ 5 ชั้นได้
โอ้โห นั่งเล่นสบายเลยชิลเลยตรงนี้ สบายใจ อากาศเย็นๆ มินตันชอบนอนเปลตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ
ใครที่สนใจเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปตามได้ที่นี่เลยค่ะ
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมหรือว่า YouTube Channel Green Thailand นะคะทุกคน มินตันจะนอนอยู่ที่เนี่ยแหละมินตันไม่กลับบ้านละเหนื่อย ขอนวดฝ่าเท้ากับนอนเปถุงนมก่อน โอเคค่ะทุกคนไปละ มินตันขอนอนก่อน มินตันจะนิทราอยู่ตรงนี้แหละ รอเจ้าชายมาปลุก